นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องความเครียดจะเป็นแง่มุมให้เรารู้ว่าผู้คนจะจัดการมันอย่างไรข้อความโพสต์จาก Morgan Housel ได้เขียนข้อความไว้ว่าคุณจะรู้จักคนหนึ่งได้ดีถ้าคุณคาดการณ์ได้แม่นยำถึงช่วงที่เขามีปฏิกิริยาอย่างไรกับความเครียดของเขาเองผมคิดว่าข้อความนี้เนี่ยมาฉุกคิดได้หลายเรื่องเลยนั่นก็คือถ้าเกิดสมมุติเราสามารถตั้งข้อสังเกตว่าเขาจะรับมืออย่างไรกับปัญหาที่เขาเจอหรือว่าเขาจะรับมืออย่างไรกับความเครียดที่เขาอยู่กับมันในณตอนนี้มันเหมือนประมาณว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขากำลังเจอความเครียดหนึ่งเราก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแก้ก็ได้หรือวันนี้เขาก็แค่คิดว่าโอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวปัญหาต่างๆก็มาละหายไปเองคลี่คลายเองโดยธรรมชาติโดยที่เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยนั่นจะเป็นความคิดที่ผิดอย่างมากซึ่งผมกล้าพูดได้โดยเต็มปากว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้ในความเป็นจริงอยู่ข้อหนึ่งว่าปัญหาที่ไม่ได้ถูกแก้ไขมันจะนอนเนื่องอยู่ภายในชีวิตของเรากบดานอยู่ภายในจิตใจอันเบื้องลึกที่สุดโดยที่เราไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยว่าเราจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้จริงหรือเปล่าปัญหาที่ไม่ถูกแก้ไขมันจะอยู่กับเราและมันจะจมอยู่กับสิ่งที่เรานั้นเป็นไปอย่างเช่นการที่เราไม่ดูแลบ้านแน่นอนบ้านก็จะสกปรกเลอะเทอะจะวุ่นวายแล้วก็คับข้องไปด้วยของต่างๆนานาที่เราไม่สามารถหามันเจอได้อย่างรวดเร็วเรามักจะพบว่าของเราหายเป็นประจำเพราะเราไม่เคยคิดจะจัดแจงของเราเลยแม้แต่นิดเดียวนั่นจะเป็นที่มาของคำว่าเราจะต้องสังเกตผู้คนว่าเขารับมืออย่างไรกับปัญหาที่เขาเจอผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าชีวิตที่ดีที่สุดอาจจะไม่มีอยู่จริงมันจะมีแต่ชีวิตที่มีสติมากที่สุดเท่านั้นเองช่วงนี้ผมได้แง่มุมหลายอย่างเลยในการใช้ชีวิตเนื่องจากแน่นอนผมเข้าใกล้เลข3ผมพยายามมารีวิวชีวิตในอดีตและนี่คืออีก15ปีที่มันเป็นการย้ำเตือนว่าตั้งแต่ผมอายุ15และระดับชั้นเรียนก็ประมาณม.3 ผมก็เจอปัญหาในชีวิตในช่วงนั้นเยอะพอสมควรและตอนนี้เนี่ยก็คือ15ปีให้หลังที่ผมใกล้อายุ30แล้วผมก็เลยมีความคิดอยู่แง่มุมหนึ่งว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีสติในการใช้ชีวิตประจำวันมากที่สุดชีวิตนั้นจะดีอย่างสิ่งที่เราหมุดหมายเอาไว้ได้ไหมผมกล้าตอบในวันนี้ได้เลยและเป็นกำลังใจกับทุกๆคนคุณจะอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญวันไหนที่คุณมีปัญหาคุณจงมีสติให้มากที่สุดเก็บเกี่ยวประสบการณ์และรอบคอบต่อปัญหาต่างๆนานาให้มากที่สุดอย่าเพิกเฉยปัญหาอย่างเด็ดขาดอย่าหนีปัญหาอย่าคิดว่าปัญหานี้ฉันไม่ต้องไปสนใจมันแล้วก็ปล่อยทิ้งไปแล้วปัญหานี้จะหายไปเองโดยธรรมชาติสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นจริงเราจะต้องรู้หน้าที่ของตัวเองและรู้ว่าเรานั้นต้องทำอย่างไร ต้องเรียนรู้ประสบการณ์อย่างแท้จริง ว่าสิ่งที่เราทำในณวันนี้ส่งผลอย่างไรต่อชีวิตของเราและสภาพแวดล้อมของเราด้วยเช่นกันความเครียดจะเปรียบเป็นเหมือนตัวปัญหาแต่การรับมือกับความเครียดของเราจะเหมือนเครื่องมือในการแก้ปัญหาถ้าเกิดชีวิตของเราทุกๆคนมีโรงงานที่เรียกว่าตัวแก้ปัญหาอย่างถูกต้องคุณอาจจะมีสัมมาทิฏฐิคุณอาจจะมีสัมมาสติหรืออะไรก็ตามแต่คุณรู้ตัวดีว่าคุณมีสติชอบมีความเห็นชอบสิ่งต่างๆเหล่านี้คุณก็จะเรียนรู้ว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณคุณจะกลั่นกรองมันก่อนคุณจะค่อยๆขบคิดและคิดตามว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาเป็นแบบนี้เป็นเพราะอะไรทำไมมีเพียงแค่คนกลุ่มน้อยเท่านั้นที่รู้เรื่องความจริงข้อนี้และทำไมปัญหาในชีวิตของเราทุกๆคนถึงไม่เท่ากันทำไมคนบางคนจนจังเลยทำไมคนบางคนรวยรวยสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่เน้นย้ำตัวเองว่าเรานั้นมีชีวิตที่แตกต่างกันวิถีชีวิตที่แตกต่างกันนั่นแหละจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเราจะมีอนาคตที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนับแต่นี้ไปให้เราทุกๆคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตกับตัวเองว่าเมื่อเรามีความเครียดเราทำอย่างไรกับตัวเอง ในอดีตที่ผ่านมาผมพยายามตั้งข้อสังเกตในเรื่องนึงที่สำคัญมากๆนั่นก็คือถ้าผมขาดสติไปสักชั่วเวลาหนึ่งมันจะทำให้ผมดิ่งมากๆและมันทำให้ผมมีความคิดว่าปัญหาที่ผมเจอเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้เลยหรือ out of control แต่พอผมได้ผ่านพ้นปัญหามาผมก็ได้ขบคิดอีกรอบหนึ่งว่าจริงๆแล้วปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่อย่างสิ่งที่มันควรจะเป็นนั่นหมายความว่าปัญหานี้มันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลสมมุติว่าเราสามารถแก้ปัญหาได้ดีเยี่ยมปัญหานั้นก็ดูเล็กลงไปอีกคนหนึ่งแต่ถ้าเกิดสมมติปัญหานี้มันเกิดกับคนที่เขาแก้ปัญหาไม่ได้เลยปัญหานั้นจะใหญ่เกินตัวของเขาไปมากนั่นจะเป็นหน้าที่ของเราว่าเราต้องพัฒนาตัวเองทุกๆวันอย่าเพิกเฉยอย่างเด็ดขาดอย่าคิดว่าเราจงนิ่งนอนใจเราจงอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรหรือทำสิ่งใดสิ่งนั้นจะเป็นตัวบ่อนทำลายชีวิตในระยะยาวและเราจำเป็นจะต้องแก้ไขมันอย่างเร่งด่วนลองคาดการณ์ผู้คนที่เขากำลังประสบปัญหาอยู่และดูท่าทีว่าเขาเหล่านั้นกำลังแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรบ้างผมพบเจอผู้คนมาจำนวนไม่น้อยที่เขามักจะหลงเชื่อว่าชีวิตจะดีขึ้นได้จากการมโนเพ้อฝันชีวิตของเขาจะดีขึ้นมากที่สุดเลยก็คือการที่เขาพบเจอคนที่ดีและพยายามหลอกล่อให้คนอื่นนั้นเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเขาพยายามทำตามโดยที่เขาไม่เข้าใจสิ่งที่เขาทำเขาพยายามทำเหมือนว่าทำเต็มที่และชีวิตของเขาก็จึงสวยแต่เปลือกนอกแต่ภายในนั้นกลวงเปล่าไม่มีอะไรเป็นชิ้นดีนี่แหละจะเป็นสิ่งที่ผมอยากให้แง่มุมทุกๆคนว่าจงเริ่มต้นที่ชีวิตประจำวันอย่าเริ่มต้นที่สิ่งอื่นกายเราแม้จะสวยใจเราแม้จะสวยแต่บ้านเราต้องสวยและงดงามเหมือนกันหรือว่าถ้าเกิดสมมติบ้านเราสวยกายเราสวยแต่ใจเราก็ต้องงดงามเช่นเดียวกันไม่ว่าสิ่งใดต้องไปพร้อมๆกันคุณต้องมีทั้งกายทั้งใจและสิ่งแวดล้อมรอบข้างของคุณคุณจะดูแลสิ่งสิ่งเดียวไม่ได้หน้าที่ของคุณไม่ใช่เป็นดอกไม้ริมทางคุณต้องเป็นต้นไม้ใหญ่คุณต้องเป็นคนที่พยายามปกปักรักษาผู้คนมากมายถ้าวันนี้คุณไม่เป็นอะไรเลยขอให้คุณรู้จักตัวเองให้มากที่สุดและเลือกหนทางที่ใช่ที่สุดสำหรับชีวิตของคุณ ถึงแม้มันอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ใหญ่โตมากมาย ดอกไม้ริมทางก็มีประโยชน์ แต่ถ้าเกิดสมมติคุณรู้ว่าประโยชน์นั้นสามารถสร้างได้มากกว่านี้ หรือทำได้มากกว่านี้ จงเริ่มต้นสร้างสิ่งนั้นเลย อย่ารีรออย่างเด็ดขาด เมื่อตัวการของปัญหาไม่ใช่ตัวปัญหาเอง แต่เป็นตัวของเราเองเสียมากกว่าที่จะต้องใช้สติปัญญาในการจัดการมัน ถ้าเกิดสมมุติว่าปัญหาในทุกวันนี้ มันไม่ได้เกิดจากสิ่งที่มันกระทบใจเราอย่างเดียว แต่มันเกิดขึ้นจากท่าทีที่เรารับมือกับมันด้วย การให้เราเงี่ยหูฟังสับตาฟังสัญญาณที่มันย้ำเตือนชีวิตของเรามากกว่า2รอบเป็นสิ่งที่ควรทำ ผมมักจะเน้นย้ำแบบนี้เป็นประจำในเรื่องของการใช้สติในการคัดกรองว่าสัญญาณนี้มันคือการแจ้งเตือนอะไรบ้าง ถ้าเกิดสมมติเรากำลังเข้าไปยังความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยใช่ หรือไม่ใช่เลย เราจะรู้สัญญาณชัดมากนั่นก็คือ เราจะมีคำถามเต็มไปหมด เราจะมีความน่าแปลกใจ น่าสงสัย ทุกอย่างมันดูแปลกไปจริงๆ ถ้าเกิดสมมติเรามีแง่มุมเหล่านี้บ่อยมากขึ้นเรื่อยๆ เราจงระลึกรู้อยู่เสมอว่านั่นคือสัญญาณที่ชัดที่สุด ที่เราต้องสังเกตสังการแล้วก็เรียนรู้ว่าคนปกติที่เรานั้นคุ้นเคยหรือพบเจอนั้นเป็นอย่างไร ถ้าเกิดสมมติเขาพยายามพูดในสิ่งให้เราเชื่อแบบนั้นแบบนี้ โดยที่เขาไม่กระทำสิ่งนั้นเลยจงหมายหัวไว้เลยว่าคนนี้ดีแต่พูด พูดไปเรื่อย และเขาไม่ได้ทำอะไรให้ชีวิตของเขาดีขึ้นจริง ความเครียดของเขา ปัญหาของเขา มันอาจจะทำให้เขาเนี่ยไม่ได้กระเตื้องขึ้นเลยด้วยซ้ำ เขาเพียงแต่รอคอย รีรอและไม่ยอมทำสิ่งใดให้มันดีขึ้น เพียงเพราะว่าเขาเชื่อว่าชีวิตนั้นคงไม่ดีขึ้นหรอก คงไม่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเขา หรือว่าสิ่งดีๆนั้นจะเกิดขึ้นมาได้ มันเป็นสิ่งที่ยากอย่างยิ่ง ความเชื่อและความไม่เชื่อมันบ่งบอกอนาคตของเราเหมือนกัน จงเรียนรู้ว่าความเครียด หรือปัญหาในชีวิตของเราไม่ได้อยู่ที่สิ่งใดเลยนอกจากตัวของเราเอง ถ้าตัวของเราเองนี้เข้าใจปัญหาได้ดีที่สุด เราก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ยอดเยี่ยมที่สุดตามมาเช่นเดียวกัน อย่าหลงลืมเด็ดขาดว่าอะไรคือตัวปัญหา ถ้ามันเป็นที่ความคิดเราแก้มันโดยเร็วที่สุด อย่ารอช้าเพราะมันจะมีผลที่เสียหายตามมา สุดท้ายนี้เมื่อชีวิตมาบอกกับเราว่าให้เราสังเกตตัวเอง และอย่าลืมเรียนรู้จากสิ่งที่ผู้อื่นนั้นเป็นไปด้วย เช่น เขามีประสบการณ์ต่อชีวิตที่ผ่านมายังไง เมื่อเราสังเกตตัวเองแล้วเราก็ต้องค่อยสังเกตผู้อื่นต่อไป แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนตั้งข้อสังเกตเลยก็คือ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือความสัมพันธ์ที่เคยมีมาตั้งแต่อดีต คุณยังตั้งข้อสังเกตว่าเขามีประสบการณ์ต่อชีวิตที่ผ่านมาอย่างไร เขาใช้ชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง และเขาจัดสรรจัดแจง ให้มันดีเยี่ยม หรือว่าอย่างสิ่งที่เขาสุดความสามารถได้หรือยัง ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่รู้จักเขาจริงๆ ลองไปหาเขาที่บ้าน ลองไปสังเกตว่าชีวิตของเขาอยู่ยังไง ถ้าเกิดสมมุติเราอยากรู้จักเขามากขึ้น ลองถามถึงสิ่งที่เป็นเป้าหมายของชีวิต ความหมายของชีวิตของเขา และสิ่งที่เขาคิดต่อมุมมองในชีวิตของตัวเขาเอง ไม่ว่าคุณจะถามอะไรขอให้คุณถามที่เป็นตัวเจาะประเด็นมากที่สุดเพื่อให้คุณได้รู้จักเขาอย่างแท้จริง พอเมื่อคุณรู้จักเขาอย่างแท้จริง และมีข้อมูลมากพอ อย่าหลงเชื่อและอย่าเพิกเฉยสัญญาณอย่างเด็ดขาด เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวย้ำเตือนว่าคุณกำลังถูกหลอกหรือเขากำลังจริงใจกับคุณ อย่างสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาให้มันเป็นไป ยังไงแล้วผมก็อยากฝากกับทุกๆคนว่าคุณจะรู้จักคนคนหนึ่งได้ดีไม่ใช่เพียงเพราะแค่คุณมองเขาตามสิ่งที่คุณคิดแต่คุณต้องตั้งข้อสังเกตสอบทานข้อสังเกตนั้นและนำสิ่งเหล่านั้นไปใช้ให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดอย่ามัวแต่มันตั้งคำถามว่าถ้าเกิดสมมติเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้แล้วถ้าเกิดสมมติมันมีกรณีนั้นกรณีนี้บริบทมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าผมก็กล้าพูดเลยว่า Major Event ไม่เคยเปลี่ยนแปลงพื้นฐานชีวิตพื้นฐานความคิดพื้นฐานจิตใจสิ่งเหล่านี้ต้องเป็นพื้นฐานเราจะมาบอกว่าเขามีความคิดไม่ดีและเขาจะมีชีวิตที่ดีต่อไปแบบนี้มันไม่สอดคล้องกันเราแค่เรียนรู้ว่าทุกอย่างเริ่มต้นที่เหตุและดับไปเพราะเหตุถ้าเราเข้าใจแบบนี้ตระหนักรู้แบบนี้วันหนึ่งเราจะเป็นคนที่เก่งกาจสามารถและตัดสินผู้คนได้อย่างสิ่งที่เขาเป็นไม่ใช่สิ่งที่เราอยากให้เขาเป็นผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ